สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ ตอนนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็สิเป็นคลิปที่สองเนาะพี่น้องเนาะสิพาพี่น้องมาฮักเอาหน่อไม้เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือกอกอหน่อไม้ไร่เนาะ
ได้ยังไง
มาติดตามกันเนาะพี่น้องว่าหน่อไม้หันสิมีหลายบ่หลังจากที่ว่ามันแห้งมันแดงหลายเนาะพากันมาหาเอาหน่อไม้ไร่มื้อนี้หลังจากตัดไม้ปอเนาะมันจะเป็นคลิปที่หนึ่งเนาะคลิปตัดไม้ปอแล้วก็นี้ก็เป็นคลิปที่สองหาหน่อไม้ไร่มาติดตามมึงเด้อพ่อแม่พี่น้องมาหานำกันเนาะพาพี่น้องมาหาซะเนาะมื้อนี้หาหน่อไม้ไร่นี่พี่น้องหน่อใหญ่ๆเนาะอุ้ยอ่อนอ่อน
อ้าวมันจะเอาแต่ปลายมันบ่นี่เอาแต่ปลายมันถ่ายเขาเพิ่งมาได้นะพี่น้องเนาะมันอยู่ในโกนใหม่
อ้าคืออ่อนแฮะ มันเกิดอยู่โกนเนาะพี่น้อง
อืม
หน่อไม้ไร่เนาะพี่น้องจะแตกต่างกับหน่อไม้เพกเนาะอันนี้หน่อไม้เพกพี่น้องหน่อไม้เพกหน่อไม้ไร่จะบ่คือกันเนาะหน่อไม้ไร่นี่หน่อหน่อใหญ่หน่องามเนาะแต่หน่อไม้เพกนี่เป็นหน่อน้อย
น้อยน้ำมันยัง
หน่อไม้เพก
นี่ว่าน้ำมันพี่นี่เนาะน้อยใหญ่ที่สุดขาดบ่
หาไปดิโอ้สิดึงเอา
โอ้โห
โอ้นี่
น้อยใหญ่
เกิดอยู่หรือไม่เนาะ
ก็ถ้าแค่ความนะ
ต้มกินแซ่บๆพี่น้องมันกะบานเนาะมันเป็น
นี่ได้เอื้อยการ์ตูนมัน
หน่อไม้อ่อนๆเลย
นี่เอื้อยการ์ตูน
นี่มันเริ่มเยือนออกแล้วเนาะใช่
มาดิ
โอ้ปลามันใหญ่
ทำไงบ่
ปลามันใหญ่มันจึงกินแซ่บ
ป้าดพี่น้องสะจะเป็นมันอุดมสมบูรณ์เนาะข้างทึกนี่เนาะข้างดุมนี่หน่อไม้จะสิบ่เกิดเนาะกระตูนออกมาได้หลายมาไม่คนเอาก่อนนะเนาะเอาเฮิงเติบแล้วเนาะไม้ใหญ่
เอาแต่ยามพ้นพื้นเขาจะเอา คือ ไหน
คืออันนี้นะต้นมันมันตกกระเป๋า
ไปหากออยู่เทิงเนาะ นี่ได้เทิงขึ้นไป ออกหาหนทางก่อน ออกมาหกเลย โอ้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 
นี่เนาะพี่น้อง มีตัวประหลาดอีก ที่มันโตยัง คือแมงดวงนี่ อยู่ในหน่อไม้
ลวงลวงหน่อไม้สิ
ดวงสีแดงๆอะดิ
เออลวงหน่อไม้
ย่างมามาโผล่เนี่ยเบื่อหน่อบักแยงนะ แต่ถึง ดม นี่ว่าคืออื่นหน่อไม้ได้
หน่อไม้ได้ โอ้ยลวงหน่อไม้
เก็บเอาไหม มันบ่ครบเลย
บ่
มันกินบ่ได้ โอ้ กินบ่ได้บ่
นี่
จะได้จะว่าเนี่ยนะ
อ่อนอ่อนเนาะหน่อไม้ พี่น้อง
เกิดเมื่อกี้เมื่อกี้แหมันชง
หน่องามเนาะ หน่อบักใหญ่บักใหญ่พอดีกินแซ่บ พอดีต้มเบิดหน่อเบิดหน่อ
ก็ก็สิประมาณนี้เนาะ
นี่เนาะพี่น้องนี่เนาะ กำลังพ่นดินขึ้นมา นี่ หน่อนั่งดิน
นอนัง ด
อืมี นี่ แต่หน่องามๆเนาะ แต่หน่อแสบๆแต่นี่ ขนาดว่าพ้นบ่ตกเนาะหน่อไม้ยังออก ยังพอได้กินอยู่แล้วปีนี้หน่อไม้
ได้เอือดกอทางหลุม ลงไปเบิ่ง
ไปมาฟังสิ พี่ก่อน เกิดหดอยู่หรือพีนเนาะพี่เนาะ
โธ่ มีวางมีนะ
สิเอาอยู่ว่าไหม
ตุนช่วยกันเนาะว่าสิได้ดูบ่ได้แหน่ได้เฉยได้แต่ปลาย
ไหนจะไปนี่เขาบ่ได้ โอ้ย เอาบ่ได้ หาหน่อใหม่ เอาบ่ได้สำหรับพี่น้องเลย มันอยู่หรือพีนได้ โอ้ย หน่องามเนาะ
พอสามหนอเอ้ยสองหนอ สองไอ้น้องเพิ่นนอนนำกัน
แต่มีดปาดเอาปาดเอาง่ายๆเนาะพี่เนาะ ตัวได้เพิ่นบ่อยู่อยู่ในหรือพีนก็เอาง่าย
คันอยู่ได้ดื้อพีนได้ซะ
เอายากแล้วเนาะเพื่อสิจีมได้
เกือบตาสวดออก
ได้ช่องหน่อเนาะ
โอ้
พี่น้องว่า
ข่อยจักแล้ว
เฮ็ดเมนูหยังกินจังแซ่บพี่น้อง หน่อไม้ อาจจะมาแปลกใหม่เนาะอยากว่าพี่น้องมีเมนูแปลกๆมาแนะนำให้เฮ็ดเนาะมื้อนี้ ปลา หน่องะ หน่อดี
พากันละกัน ปาด ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ปาดที่โท โปที่ท่าเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
หมูตายหน่อไม้ หน่อไม้ได้ โอ้นี่ นี่ก็แม่นเนาะ นี่
แดงเนาะตัวนี้
อืม กอมันงามกอมันไผ่ใหม่เลย ไผ่ลวก จะเป็นนอนแน่นี่หน่อไม้ได้
มาหอดทางรถเนาะมันนี่เนาะเอ้ยทางดอก
ถอนเอาเลย ทางรถจะได้ทางดอกเนาะ อืม ชาจะอ่อนดีมีแต่หน่องามๆ หน่อบักใหญ่บักใหญ่มันเนาะพี่น้อง ตอนนี้ เพาะแหนงเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็แถวนี้มีแต่แหนงเนาะ นี่ นี่กำลังผลเนาะพี่น้องเนาะนี่ แต่หน่อไม้เนาะ หน่อกระตูดเพื่อ อ้านี่พี่น้องหน่อไม้ ตายเน่า เน่าซ้ำ นี่เน่าอีดี มันแห้งมันแดงได้เนาะ เป็นหน่อไม้เน่า โอ้ วัดตายเลยเนาะ เพราะหน่อไม้เน่า นี่จ้ะ งามแฮะ โอ้ยไหลจะปลายพี่น้อง โบได้เอาเสียมมาเนาะ เดี๋ยวจะปลายนอน ไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปลองหาอีก อันนี้มันเป็นป่าทำไมได้เลยเนาะ ไป ย่างมาพี่เลยพี่น้อง โอ้นี่เด้ นี่น้องไม้ ปาดพี่น้อง นี่ มุดดำกระไร นี่พี่น้อง อ๋อกำลังออกยุ่งก็ได้ได้เนาะ มันเป็นหน่อไม้ย่ามแดงเนาะจังสิมาก็เอาไรเลยเนาะพี่เนาะ มันเป็นแบบว่าหน่อไม้พ้นบ่ตกใส่ ถึงปลาเมียนมันก็สิบ่ใหญ่
โอ้ย
โอ้นอน หน่องามดีเนาะ ขอนยางคักเลยเนาะ
อันนี้นอน
ปาดพี่
ขึ้นละ
เหี่ยวอะไรเลย ขึ้นเหี่ยวนี่มันเป็นหนอบ่อยากงามเพราะมันเหี่ยว แบบว่าเหี่ยวขึ้นไปมันก็อยากเน่าเนาะ พอได้กินแต่บอกมันทำหน่อไม้เหี่ยว เต็มกระตาแล้วเนาะพี่เนาะ หลายอีหลีหน่อไม้ มาทางพี่พี่เนาะเดี๋ยวพามาหาเนาะ มีแต่กอหน่อไม้ไร่เด้อเห็นเด้เนาะ
ตั้งจุกุ
ตั้งจุกุอี ขนาดว่ามันแดงได้นี่พี่น้องมันบ่มีผลมันก็ยังหน่อไม้มันยังได้เกิดเนาะ นี่ จ้าพี่พี่พี่ น้องนี่ ผักเลย ดีงาม หน่อบักก้ามมัน อุ้ยอ่อนๆนึงบ้างแน่ นี่ นี่ อุ้ยปาดเอาสาดสบายพี่น้องเลย ทำไมได้หน่องามอีดีเนาะ แกงกระแซบต้มกระแซบเนาะอ่อนเพิ่นนี่ อ่อนแบบเดียวกันหน่อไม้เปาะเนาะ
เด้นอนหนึ่งข้างนี้ เด้
โอ้ ให้แน่แต่เอาทงพายมาน้ำเนาะพี่น้อง ไหล ไหลทงพายมา น้องอะดีเนาะนี่จะนอคักๆ
เด้นอนมาอีกเถอะ นอนหนึ่ง
แหนงเพิ่นได้นี่
นี่ก็แม่นเอื้อ
แหนงเพิ่นก็เอา โอ้ขี้งูอ่ะ ปานถือกล่องเลยเนาะ อ่ะได้แต่หัวเพิ่นเนาะ แต่หน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ
ไปป่า
อู้หันดีเนาะใหญ่มัน
อืม ขันงัวลงมาอันนี้เซ็ตเบิดบ่ได้กิน
งัวลงมาอาเซตเบิดเด็กกินเบิดแทน อืม จะจะมันอ่อนจะมันดี ไอ้ ขาดเนาะพี่น้องเนาะ มาเริ่มมาเริ่มพี่น้องมื้อนี้ เขาป่าหาหน่อไม้น้ำกัน มืองามยามดีเนาะหาหน่อไม้มา ขนาดว่ามันแดงได้มันยังหน่อไม้ออก มีห้ำมาสิ อืมหน่อนี้มันกำลังพดเนาะ โอ้ยเดี๋ยวมีอีก หน่ออยู่รุม โอ้ยอ่อนๆนะ ยังอีกหน่อนี้เนาะ กำลังพดขึ้น ต้องเคาะเนาะเคาะเอาหมุดออกคักๆแล้วหมุด มันสิครบเนาะหมุดอันนี้ครบเจ็บเจ็บเลยพี่น้องมันคัน นี่ก็พ้น เอา แต่หน่อไม้อัน เอ้าหน่อไม้กูโอ้คือรุม ว้าดหน่อนี่ก็งามเนาะ นั่งกอเฮ็ดจุกุอยู่ อืมโอ้หมด เดือกระตาแล้วเนาะพี่น้องใส่กระทงเอากัน พายเอา ไป เป็นนอคักๆเนาะ นอมุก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 เนาะแถวนี้มันเป็นกอหน่อไม้ไร แนวใหญ่เนาะ อยู่รุมค่ะมันสิเป็นกอน้อยๆหน่อเจ้าบ่ใหญ่ ดินมันงามเด้แถวนี้ นี่หน่อนะเห็นบ่ ตั้งจุกุอยู่รุม ไปเบิ่งก่อนเนาะ มีอยู่โอ้มีอยู่มีอยู่ ปาดพี่ เออหน่อไม้เกิดทับกันมึงเนี่ย นี่ หน่อไม้ไร่ก็เกิดหน่อไม้เพกก็เกิด ปาดฉันมาเกิดคักเห็นเด็ก ขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงเห็นคักเนาะ ปาดนี่ อันนี้หน่อไม้เพกนี่เด้นี่ นี่เพกหรือหน่อไม้ไร่อันนี้ พี่น้องว่ะ <laughs> มาเกิดคักเถอะเนาะ อืม อ่อนดีดี เห็นเอาเบาะอยู่นี่ มันเป็นหน่อไม้เพกเนาะนี่เนาะ อืม มันได้แม่นหน่อไม้ได้นะนี่ คือหน่อไม้เพกนี่ดิเมืองปลายกับหูเนาะ มันแตกต่างกัน โอ้ยดิน นอน นี่ ปกติต้องเอาเสียมมาเนาะมาขุดเอามันจังคัก จังได้ง่าย หมุนกอหน่อไม้อีกนี่โอ้ย ไผ่ละไผ่ลวกเนาะ กอมัน เห็นหน่อยแถวไหน โอ้ยเน่า เสียดาย เน่าทิ้งโอ้ เจ็บขนาด โอ้ กินกลางกอเลย มันไม่ได้ขึ้นกลางกอเน่า ได้บ้องมันนอน เอาแต่บ้อง มันเน่าเห็นเลยพี่น้อง แมงดวงจอด่ะ อืม บ้องก็เกือบเอาบ่ได้ ไหนก็ตอดน้อยเดียว พี่พี่น้อง แห้งคักเนาะ เกิดงามเกิดดี นี่ อืม
หักแล้ว
ก็ มันเป็นกะลันเนาะ ฝนมันบ่ตกใส่อู้นอนนี่ ดีแต่เอาธงมาเนาะ บรรจุหน่อไม้หลายๆหมุน เกิดอยู่หรืออยู่ดีเนาะ ปลาข้างในใช่เนาะ โอ้กอเดียวเลย เอาในกอเดียวได้บักลายมันเนาะ โอ้ นี่พี่น้อง ในบักลายมัน พงกระตาเมียนนี้ก่อนเนาะ มาเบิ่งเอาแถวนี้ก่อน อืมอ่อนๆ อืม ไหนจะปลายโอ้ยเสียดายเลย ยังอ่อนๆอยู่ หน่อตัวนี้ตายเนาะ ฝนบ่ตกฮะตายซะ โอ้มื้อนี้เมาหน่อไม้
ปาก่อน เอาเลย
หน่อไม้ก็ได้หลายแหละเนาะพี่น้อง นี่เด้ ในเทิงกระตาแล้วก็เทิงในถุงเนาะพี่น้อง ซ้ำสิพายซ้ำสิเจียเนาะมื้อนี้ แล้วก็สน่อยก็สิขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องคลิปพาพี่น้องหาหน่อไม้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อเพื่อ บ่พลาดคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีบาย